ตอนนี้พวกเรายังอยู่กันที่จังหวัดน่านนะ ต้องบอกว่าโฮมสเตย์ที่เราจะพาไปนอนวันนี้เป็นโฮมสเตย์ที่จองยากมากๆ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าโฮมสเตย์นี้คือที่ไหน พวกเราอยู่กันที่ถนนเลข3ดูสิ
เป็นจุดเช็คอิน checkpoint ที่ฮิตที่สุดของที่นี่นะ
ใช่
คนอื่นเขาว่ากันนะครับว่าถ้าไม่มามันมาไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มาไม่ถึง ตอนนี้พวกเราถึงที่กิ่วกะลกกันแล้วนะคะ พร้อมเพื่อนสมาชิก4 5 6 7 8 9 คน บรรยากาศก็จะแบบว่าชิลๆเหมือนเพื่อนนั่งกินกันนะโหยโคตรฟินเลยอ่ะ บรรยากาศดีๆ วันนี้ไม่มีทะเลหมอก แต่แบบนี้มันก็สวยไปอีกแบบนะ มันก็ได้แบบวิวเขาใหญ่ๆ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพวกเราไปเจอนี่มานะครับ เพื่อนๆรู้จักสถานที่ที่ชื่อว่ากิ่วกะลกแคมป์กันไหมครับ ใช่แล้วครับเพื่อนๆ ใน EP นี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักที่นี่กัน หนึ่งในแคมป์โฮมสเตย์ที่จองยากที่สุดในประเทศไทย ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอสันติสุขจังหวัดน่าน เป็นสถานที่ที่ตั้งอยู่บนยอดภู ที่มีวิวสวยๆแบบ 360 องศา แล้วก็เปิดให้เที่ยวแค่ 5 เดือนต่อปีเท่านั้น แถมรับนักท่องเที่ยวแค่วันละ 8 คนเองนะครับเพื่อนๆ สถานที่ที่ชื่อแปลกๆว่ากิ่วกะลกแคมป์จังหวัดน่านครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราไปเจอนี่มาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้พวกเรายังอยู่กันที่จังหวัดน่านนะ และตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกาแฟนี่เลย หลงเขา พอดีว่าเรากำลังเดินทางจากสปันมุ่งหน้าจะไปบ่อเกลือเนาะ ซึ่งร้านกาแฟนี้อยู่ระหว่างเส้นทางนี้พอดีบังเอิญมาเจอ แล้วเห็นว่าร้านกาแฟนี้น่ารัก เราก็เลยจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะ ในทริปนี้นะคะ พวกเราจะพาเพื่อนๆไปนอนโฮมสเตย์ ต้องบอกว่าโฮมสเตย์ที่เราจะพาไปนอนวันนี้เป็นโฮมสเตย์ที่ขึ้นชื่อว่าจองยากมากๆ และเราบังเอิญจองได้เพียง1วันเท่านั้นนะ ฟลุกมาก เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าโฮมสเตย์นี้คือที่ไหน แต่ก่อนที่เราจะไปโฮมสเตย์ไปหากาแฟกินกันก่อนไปดูร้านนี้น่ารักจริง ได้แล้วได้ขนมมาด้วย
<chuckles>
<laughs> เมื่อกี้ไปถามมาแล้ว เขายังไม่ได้ให้กางเต็นท์แต่ว่าอันนี้คือพ็อปของร้าน
อ๋อเขาทำเป็นแนวแคมป์เฉย
เอาไว้ให้ถ่าย ใช่เอาไว้ให้แบบว่าลูกค้าเข้ามาถ่ายรูปเล่นนั่งกินกาแฟชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆมีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงไหม
ใช
นะได้กลิ่นอายเนี่ยอะไรแบบนั้นเนาะ
่ แต่น่ารักมากเลยเนอะร้านเนาะเขามีที่นั่งแบบลงไปนั่งริมน้ำตรงนั้นได้ด้วยนะน่ารักดีอะ
อืม
ร้านชิลมาก
อ้าวไม่พูดอะไรต่อเหรอ
เนี่ยกำลังจะชิมไงใช้ได้นะเข้มดีนี่เค้กมะพร้าว
อืม
ฮ่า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 
น่ากินเชียว
ใช่ ว่าจะไม่แล้วนะ เฮ้ย มันอดไม่ได้บอกแล้วว่าอยากให้ก๊อฟเข้ามาในร้านแบบนี้ เพราะแต่ร้านนี้ดีจังเลยอ่ะมีแบบว่านา <laughs> ขั้นบันไดเนาะ
อืม
ถ่ายรูปได้ด้วยนะ เฮ้ยร้านนี้วิวดีมากคือเป็นร้านที่เราบังเอิญผ่านพอดีแล้วเห็นแบบรถจอดเยอะก็เลยแวะมานะ อืม อืม ครีมดีเนื้อนิ่มดี อร่อยอร่อย ใช้ได้ มา นั้นเดี๋ยวเราก็จะนั่ง กินกาแฟกินเค้กกันสักพักหนึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยว
พักพักหน่อยพักอะไรเดี๋ยวเพิ่งเปิดคลิปพักอะไร
พัก
<laughs>
<laughs> เหนื่อยง่าย
เหนื่อยง่ายเกินไปว่าพักอะไรเพิ่งเปิดคลิปเออ
เหนื่อยง่าย ไม่ให้ลุงดำพักไง
อ๋อพักอะไรล่ะเพิ่งเปิดคลิปอุ้มเราพักอะไร
<laughs> อย่ามาขัดสิ
<laughs> เออ
พักพักพัก
ขอดื่มด่ำดื่มด่ำเอาใหม่อ่ะดื่มด่ำดื่มด่ำ
เดี๋ยวเราขอนั่งทานกาแฟนั่งทานขนมนะแล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศตรงนี้สักเล็กน้อยนะเดี๋ยวค่อยออกเดินทางกันต่อ มา
Sometimes I pretend I'm just above it all, but I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, body too. Yeah, body too. And baby, please don't think I run away from you. It's just sometimes I get scared to dive into it. I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, your body too. Yeah, body too. I want your body.
เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กินเค้กหมดแล้ว แล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศเต็มที่แล้วปะออกเดินทางกันต่อดีกว่า เพราะว่าวันนี้เราต้องรักษาเวลานิดนึง เพราะว่าเขานัดเราไว้บ่าย 3นะที่โฮมสเตย์ที่เราจะไป เดี๋ยวมาเฉลยว่าทำไมเขาต้องนัดเราตอนบ่าย 3ด้วยนะ เดี๋ยวมาบอกอีกทีปะ
หลังออกจากร้านกาแฟนะครับพวกเราก็มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนหมายเลข 1081 ถนนเส้นสันติสุขบ่อเกลือ ระยะทางประมาณ 50 กิโลเมตร ซึ่งเป็นหนึ่งในถนนลอยฟ้าที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีวิวข้างทางที่สวยงามจนพวกเราเนี่ยอยากจะหยุดถ่ายรูปเก็บไว้ตลอดทางเลยทีเดียว เล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเจ้าถนนหมายเลข 1081 เนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวหรือว่าขับยากมากนะครับเพื่อนๆ อาจจะมีโค้งหักศอกอยู่บ้าง แต่โดยรวมเนี่ยถนนก็ค่อนข้างที่จะขับไปได้เรื่อยๆ ซึ่งตลอดเวลาของการขับรถเส้นนี้นะครับก็จะมีจุดแวะพักแล้วก็จุดชมวิวอยู่หลายจุด แต่ที่ฮิตฮอตที่สุดแล้วก็ถ้าพูดออกไปเนี่ยเพื่อนๆจะต้องรู้จักแน่ๆ นั่นก็คือถนนโค้งหมายเลข 3 หรือหลายคนนะครับเรียกติดปากว่าถนนหมายเลข 3 นั่นแหละครับถนนหมายเลข3นะครับเป็นจุดเช็คอินจุดถ่ายรูป unseen ของจังหวัดน่านเลยก็ว่าได้ครับเพื่อนๆเหมือนสัญลักษณ์ว่าได้มาจังหวัดน่านแล้ว ถ้าไม่ได้ถ่ายรูปกับถนนเส้นนี้เหมือนจะมาไม่ถึงน่านอะไรแบบนั้น ซึ่งถนนเลข3เนี่ยถ้าเพื่อนๆมาในช่วงบ่ายๆเที่ยงๆนะครับแดดก็ค่อนข้างที่จะจัดมากๆ เป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับมากันในช่วงเช้าๆนะครับเพราะว่ามันจะมีวิวหมอกสวยๆแล้วก็เพื่อนๆจะได้รูปเท่ๆกลับกันไป
แน่ได้รูปแล้วได้รูปแล้วได้รูปแล้ว
เราได้มาแล้วอ้าวขยายไม่ได้
ได้รูปแล้วโอ้ฮ่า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 
อ่าเตเต ช็อตเดียว
สำเร็จ
ช็อตเดียวจบร้อน
อุ้ยคอไหม้ครับผม
ร้อนมาก
โอ้ที่นี่ไม่ค่อยชิลเท่าไหร่นะบอกก่อนนะร้อนมากบอก
เอามันถือว่าเป็นจุดแบบมันเช็คอินนะเนาะ
คนอื่นเขาว่ากันนะครับว่าถ้าไม่มามันมาไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันไม่ถึง เราก็นิดนึง
เราก็ต้องมานะฮะ
<laughs> เก็บรูปนิดนึงว่าเรามาถึงแล้วนะ
จริงๆเหมือนเป็นกุศโลบายสำหรับการพักรถ
พักรถใช
อะไรอย่างนี้นะเขาว่านะ
่ แต่มันก็ดีนะก็ได้พักรถไปในตัว
โอเค
แค่
เดินทางกันต่อฮะตอนนี้เวลาประมาณจะบ่าย
จะบ่ายสองแล้ว
2 แล้วเหลือเวลา1 ชั่วโมงเวลานัดของเรานะครับ
ใช่ เราต้องไปแล้ว
เราต้องไปแล้วโอเค
ไปดูกันไปดูกัน
หลังถ่ายรูปกันเสร็จที่ถนนหมายเลข3นะครับพวกเราก็รีบเดินทางกันต่อนะครับเพราะว่าการไปที่จุดหมายของเราในวันนี้นะครับพวกเราจะต้องไปให้ถึงก่อนบ่าย3 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆนั่นเป็นกฎของการขึ้นไปเที่ยวที่กิ่วกะลกก็ว่าได้นะครับการที่พวกเราจะต้องไปให้ทันบ่าย3 โมงเย็นนั่นก็เพราะว่าพวกเราจะต้องไปอาบน้ำอาบท่ากันก่อนรวมถึงขนถ่ายสัมภาระจำเป็นที่จะนำขึ้นไปบนยอดภูที่กิ่วกะลกนะครับจุดนัดหมายของการขึ้นกิ่วกะลกนั้นก็คือที่ร้านกาแฟที่ชื่อว่านาตาทาฟาร์มสเตย์ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอสันติสุขนะครับซึ่งเจ้าของนาตาทาฟาร์มสเตย์เนี่ยก็คือเจ้าของเดียวกับกิ่วกะลกนั่นเองนะครับเพื่อนๆการเดินทางจากถนนหมายเลข3ไปที่นาตาทาฟาร์มสเตย์เนี่ยใช้เวลาแค่18 นาทีเท่านั้นเองครับแต่ด้วยความที่พวกเราเนี่ยครับยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยตั้งแต่ออกเดินทางพวกเราก็เลยแวะหาอะไรกินกันซะก่อนนะครับพวกเราเลือกแวะกันที่โฮมสเตย์กึ่งร้านอาหารกึ่งร้านกาแฟที่ชื่อว่าดอยกวางร้านดอยกวางนะครับตั้งอยู่ริมถนน1080นั่นแหละครับเพื่อนๆไม่ต้องเลี้ยวไปไหนนะครับใครขับผ่านมาเส้นนี้ก็ต้องเจอร้านนี้นะครับที่นี่เนี่ยเป็นทั้งโฮมสเตย์เป็นทั้งร้านอาหารเล็กๆนะครับที่น่าแวะมากๆนะครับเพื่อนๆวิวสวยอาหารก็อร่อยมีทั้งอาหารตามสั่งนะครับมีทั้งก๋วยเตี๋ยวห้อยขามีชามีกาแฟมีเครื่องดื่มหลากหลายให้พวกเราเลือกรวมถึงจุดถ่ายรูปสวยๆให้เพื่อนๆได้เช็คอินกันด้วยนะครับหรือถ้าใครนะครับอยากจะพักหรือว่าอยากจะกางเต็นท์ที่นี่นะครับที่นี่ก็มีบริการให้เช่นกัน
เมื่อ2 ปีที่แล้วอ่ะเราเคยมาที่ร้านนี้ แล้วเราก็อยากพักตรงนี้มาก เพราะว่าวิวเขาสวยมาก ดูสิวิวเขาโอ้โหร้านนี้
เขาทำจุดเช็คอินจุดแบบว่าถ่ายรูปไว้เพียบไปหมดเลย
ใช่ <laughs> ระหว่างรอของกิน
เดี๋ยวเราว่าเราจะซื้อของที่เนี่ยนะ
อ๋อขึ้นไปกินข้างบน
ขึ้นไปกินข้างบนด้วยใช่
เพราะมีคนอาจจะกินไม่ได้
จำไม่ได้แล้วว่าบนนั้นเขาให้อะไรกินอ่ะ
<laughs> น่าจะเป็นอาหารพื้นเมืองก๊อบเดาเอง จุ๊บ
มีคนกินส้มตำอีกแล้ว ผมยังไม่ได้กินข้าวสักมื้อเลยนี่คนกินนี่คนนี้กินไป 2-3 มื้อแล้วเนี่ย
ช่วยไม่ได้ตัวเองกินยากเอง <laughs> อีกแล้วครับผม
ส้มตำทุกมื้อฮะ
<laughs> อย่ามาบูลลี่ส้มตำเขา
กะเพราทุกมื้อเหมือนกัน <laughs> อ่ะงั้นวันนี้มีอะไรบ้างตกลง
ใช่ วันนี้นี่ ปูปลาร้า <laughs> อันนี้ของก๊อฟกะเพราหมูสับไข่ดาว แล้วก็นี่เกาเหลา ต้มยำ เดี๋ยวของก๊อฟจะมีไข่เจียวอีกอย่างหนึ่งกินไข่เจียวแล้วเมื่อวานก็กินไข่เจียว
เยอะจัง
<laughs> ชอบกินส้มตำกับไข่เจียว เดี๋ยวเรากินกันเสร็จแล้วก็จะสั่งอาหารที่นี่แหละ ขึ้นไปด้วยนะคะ เดี๋ยวก็เนี่ยแหละเมนูพวกนี้ง่ายๆเอาขึ้นไปเนาะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเธอเยอะนะเนี่ยเส้นลวก
ก็เอาเส้นลวกมากินกับส้มตำไง
ส้มตำไข่เจียว
เธอก็ไม่น้อย
อะไรของฉันแค่
ของเธอก็นี่กับอันนี้
ข้าว เกาเหลาแหม
อย่ามา
กินเหอะเดี๋ยวขึ้นไปไม่รู้ว่าฉันจะเป็นยังไงเหมือนเดี๋ยวเหมือนเปียงซออีกกินอะไรไม่ได้เลย
ใช่ น่าสงสารมีคนกินไม่ได้ เมื่อวานก็เปรมมาก
โอ้โห ผมนี่ดับสนิทเลยฮะผม
<laughs> บอกมาสิว่าเธอกินอะไร
ข้าวเปล่าๆกับไข่เจียวครับผม
มาแล้วไข่เจียวของก๊อฟ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ กินแล้วนะ ไม่รอแล้วนะ มัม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 
I know we're gonna stay the same, and I will.
เตี๋ยวอร่อยมากฮะกลิ่นมะนาวนี่แบบตีชึ่งเลย
หมูสับก็เป็นอันนี้ดีเนาะ
อร่อยก๋วยเตี๋ยวอร่อยฮะแวะแวะแวะร้านนี้ต้องแวะอร่อยอร่อยจริง
ครบทุกอย่างเลยนะร้านเนี้ย
นี่ก็ฟิน ผมก็ฟินเดี๋ยวลองชิมกะเพราก่อนนะ
โอ้โห
กะเพราก็อร่อยโหร้านนี้ดีเนี่ยที่ไม่ฝากท้องร้านนี้ สงสัยต้องซื้อชุดนี้ขึ้นไปข้างบนแล้วครับจะกินยากไปไหมเนี่ยเกาเหลา
นั่น แต่ก็เราอาจจะ
เอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้เดี๋ยวซื้ออันนี้ขึ้นไปฮะ
มีคนรอดตายแล้ว
มีคนรอดตายแล้วฮะอีกครึ่งชั่วโมงเองถึงเวลานัดนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวทำเวลาหน่อยแต่จริงจากนี่ไปถึงสถานที่นัดก็คือนาตาทาฟาร์มสเตย์ก็ประมาณแค่10
แป๊บเดียวใช่ปะ
นาที เพราะฉะนั้นก็
อุ้ยเราทำเวลาได้ดีอยู่นะเนี่ย
เกือบดีดีแบบพอดีไปนิดนึงโอเคฮะเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะครับ
<laughs>
มื้อแรกจะได้รีบไปเพราะว่าไม่รู้ไม่อยากไปสายเดี๋ยวคนอื่นเขาว่าเอาเนาะ
เรามาถึงจุดนัดพบกันแล้ว จุดนัดพบของเราก็คือนาตาทาฟาร์มสเตย์ ก็คือมาถึงปุ๊บเราก็จะเอารถจอดค้างไว้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปติดต่อก่อน ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะให้เราน่าจะให้เราอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมสัมภาระเนอะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปกับรถของเขานะคะ
ก็เห็นเพื่อนร่วมทาง กันบ้างแล้วนะฮะ
วันนี้เราจะมีสมาชิกรวมพวกเราก็น่าจะประมาณ 9-10 คนประมาณนี้
ไม่แน่ใจว่าถึงไหม
อย่าไปดูก่อน ป่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อด้านในกัน น่ารักเชียว ติดไอ้นี่เลยติดทุ่งนา
The water's rising, the dam is breaking in. It was bound to happen.
ได้เรื่องแล้ว ก็คือเดี๋ยวเขาให้เราอ่ะขึ้นไปอาบน้ำด้านบน มีห้องน้ำอยู่3ห้องเนอะ เขาบอกให้ทยอยอาบน้ำได้เลย พอทยอยอาบน้ำเสร็จก็คือเตรียมสัมภาระแล้วก็นั่งรอ รถมี2รอบ รอบแรกคือ5โมงเย็น อีกรอบหนึ่งคือ6โมงเย็น เขามี2รอบ แล้วก็จำนวนคนที่เขารับก็คือ8ถึง12คน แต่เขายังไม่ได้ confirm ว่าวันนี้เต็ม12หรือเปล่า ประมาณนี้ นั้นเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมเก็บสัมภาระอาบน้ำแล้วก็นั่งรอ ไป
เราถึงการเดินทางขึ้นกิ่วกะลกนะครับหลังจากที่เพื่อนๆอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เตรียมของเตรียมสัมภาระกันเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆก็ต้องรอการขึ้นกิ่วกะลกแคมป์ในเวลา 5 โมงเย็นนะครับซึ่งการขึ้นกิ่วกะลกแคมป์นั้นนะครับจะไม่อนุญาตให้นำรถส่วนตัวขึ้นไปอย่างเด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถขับสี่ที่ดีที่สุดแค่ไหนก็ตามเพราะว่าบนภูลูกนั้นนะครับเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับเราจำเป็นจะต้องรอรถที่นาตาฟาร์มสเตย์เท่านั้นนะครับและรถที่พวกเราจะใช้ขึ้นไปที่กิ่วกะลกกันเนี่ยก็เป็นรถเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับเจ้าซูซูกิคาริเบียนที่เจ้าของของเขาเนี่ยที่เป็นเจ้าของของกิ่วกะลกนั่นเองนะครับที่จะเป็นคนขับพาพวกเราขึ้นไปโดยการขึ้นไปบนนั้นนะครับก็จะไปได้เพียงแค่ทีละ4คนเท่านั้นเองครับเพื่อนๆนั่นหมายความว่า4คนแรกที่จะขึ้นไปก่อนเนี่ยก็อาจจะได้ถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกบนกิ่วกะลกนะครับส่วนอีก4คนที่เหลือเนี่ยก็ต้องรออยู่ที่นาตาทาฟาร์มซึ่งก็ต้องรอขึ้นในรอบที่2นะครับโดยเวลาการขึ้นของรอบที่2เนี่ยก็ประมาณสักเกือบ6โมงเย็นเห็นจะได้แน่นอนครับว่า4คนที่ไปรอบหลังนะครับก็อาจจะพลาดที่จะได้รูปสวยๆในเย็นวันนั้นและพวกเรา2คนในฐานะที่พวกเราเนี่ยไปถึงที่นาตาทาฟาร์มเป็นคนที่5คนที่6พวกเราก็เลยได้ขึ้นเป็นรอบที่2นะครับเพื่อนๆก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับที่วันนี้พวกเราอาจจะไม่มีรูปวิวหรือว่าไม่มี footage วิวสวยๆในช่วงเย็นให้เพื่อนๆดูการขึ้นไปที่กิ่วกะลกแคมป์นะครับก็จะขับผ่านสวนไร่นาชาวบ้านแล้วก็ไต่เขาขึ้นไปโดยเส้นทางการขับไปเนี่ยครับก็จะเป็นเส้นทางวิบากที่มีเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะแคบเอามากๆนะครับสมแล้วนะครับที่การขึ้นไปบนนั้นเนี่ยจะต้องใช้รถขับ4ขนาดเล็กอย่างเจ้าซูซูกิคาริเบียนเท่านั้นใช้เวลาจากนาตาทาฟาร์มสเตย์นะครับขึ้นไปที่แคมป์ก็สักประมาณ25นาทีนะครับพวกเราก็ถึงจุดหมายจนได้
And you feel nothing again. Before you know it, it's all over. So enjoy your heartbreak, enjoy your heartbreak, my friend.
ตอนนี้พวกเราถึงที่กิ่วกะลกกันแล้วนะคะ พร้อมเพื่อนสมาชิกของเราวันนี้มีคน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 คน วันนี้เรามากันทั้งหมด 9 คนค่ะ แล้วก็นี่เลยถึงเวลาหมูกระทะพอดีเลยขึ้นมาปุ๊บ เราก็จะมีหมูกระทะเรียงกันแบบนี้เลย บรรยากาศก็จะแบบว่าชิลๆเหมือนเพื่อนนั่งกินกันนะ อากาศตอนนี้ค่อนข้างอบเนาะ ค่อนข้างอบยังไม่เย็น
ไม่เย็นไม่หนาวนะ
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวรอดูคืนนี้เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังว่าคืนนี้อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่เนาะอ่ะ ตอนนี้ก็อยากจะเข้าสู่เวลาการกินของเราแล้ว มาถึงก็ได้กินเลยคิดดู ตอนนี้หมูกระทะพร้อมแล้วค่ะ เตรียมกิน
มาถึงที่กิ่วกะลกแคมป์นะครับก็เป็นเวลาที่ค่ำแล้วบนกิ่วกะลกนะครับก็จะมีแค่เต็นท์สำหรับการนอน2คนอยู่ประมาณสัก 4-5 เต็นท์นะครับซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีหมอนมีผ้าห่มเล็กๆแล้วก็มีที่นอนเนี่ยให้พวกเราเอาไว้แล้วนะครับโดยที่พวกเราไม่ต้องเตรียมอะไรไปพวกเราก็จะแจ้งเลือกเต็นท์ที่เหลืออยู่กันตามใจชอบนะครับบนกิ่วกะลกนั้นนะครับจะมีพื้นที่ที่ไม่ได้กว้างขวางอะไรมากนะครับให้พวกเราเที่ยวจะมีก็มีแค่พื้นที่เล็กๆนะครับที่เป็นพื้นที่ส่วนรวมเนี่ยไม่ใหญ่มากนะเหมาะสำหรับคน 8-10 คนเท่านั้นกับห้องน้ำรวมอีกหนึ่งห้องนะครับที่เอาไว้แค่ปลดทุกข์ทั้งหนักและก็ทั้งเบานะครับเราจะไม่สามารถอาบน้ำบนนั้นได้นะครับกิจกรรมที่เหลือหลังจากที่พวกเราไปถึงนะครับก็จะเหลือแค่การนั่งล้อมวงกินหมูกระทะกันในช่วงหัวค่ำซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมและก็เป็นหนึ่งในเสน่ห์ของการขึ้นมาบนกิ่วกะลกแคมป์นั่นเองแน่นอนว่าเสน่ห์ของมันที่ผมพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่การกินหมูกระทะนะครับเพราะว่าการกินหมูกระทะเนี่ยมันกินที่ไหนก็ได้แต่เสน่ห์ของมันก็คือการนั่งล้อมวงนะครับทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆที่ขึ้นไปอยู่บนนั้นด้วยกัน8คนการได้พูดคุยแลกเปลี่ยนถึงประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ผ่านมานะครับรวมถึงการที่พวกเราต้องลุ้นว่าเพื่อนใหม่ของพวกเรานั้นเนี่ยจะมีสไตล์เป็นแบบเดียวกับเราหรือเปล่านะครับซึ่งในวันนั้นนะครับพวกเราก็โชคดีนะครับเพราะว่าสมาชิกในวันนั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นน้องผู้หญิงที่ไม่ใช่สายดื่มแล้วก็ไม่ใช่สายปาร์ตี้นะครับอาจจะมีดื่มชิลๆกันบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นพูดคุยแล้วก็เล่นเกมกระดานกันซะมากกว่านะครับเป็นบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นโรแมนติกโรแมนติกนะครับสำหรับการที่พวกเราอยู่บนนั้นพวกเราได้ใช้เวลากันแบบช้าๆชิลๆนะครับในสภาพอากาศที่มันเย็นๆสบายๆพร้อมกับเพื่อนใหม่ๆนะครับแล้วก็คนที่ชอบอะไรเหมือนๆกันที่กิ่วกะลกเนี่ยผมอยากจะอธิบายว่ามันเป็นสถานที่ที่มันให้ความรู้สึกที่มันดีแบบที่ไม่เหมือนใครจริงๆครับเพื่อนๆ
นี่เต็นท์น้อยๆของเราครับเพื่อนๆ
ใช่
เดี๋ยวดูว่าถ้าคราวนี้ติดใจเราก็จะนอนเต็นท์เล็กๆอย่างเงี้ยบ้าง
<chuckles> นี่แค่
คือมันนอนได้นะ มันไม่ได้แคบครับแต่กระเป๋าดูกระเป๋าดิ
มันไม่ได้แค่นะ กระเป๋าไม่สมเราไม่ชินไง
โอ้โหกระเป๋าใหญ่ไง
เรามี 2กระเป๋ากระเป๋าหนึ่งเสื้อผ้าเพราะเราคิดว่า มันจะต้องหนาวมากๆเราก็เลยเตรียมเสื้อหนาวมาแบบ
จัดเต็ม
เต็มพิกัดมาก มันได้แค่แบบเย็นๆเบาๆเนาะแต่ว่าไม่ได้แบบว่าหนาวแต่ไม่รู้ว่าตอนดึกๆจะเป็นยังไงเนาะ
เขาให้อะไรมาบ้างคะไหนก็มีผ้าปูที่นอนปะเป็นเบาะปะ
เป็นถุงนอน ถุงนอนแล้วก็เบาะแล้วก็หมอน
ไม่มีหมอนข้างนะครับคราวนี้ครับ
<laughs> จะนอนไม่หลับก็ตรงนี้แหละ
ผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก่าย
ไม่ให้ไกลหรอก ไม่ได้
แล้วจะใช้เธอเป็นหมอนข้าง
ไม่ได้หรอกข้างบนนี้ไม่มีเอ้ยอาบน้ำไม่ได้นะจ๊ะเรามีไอเทมเด็ด <laughs> แทนนั้นแทนต้องเข้าแล้วล่ะ
อืม
<laughs>
เอาไวๆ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 อ่ะพอพอพอ
นี่ <laughs> เอาไว้เช็ดตัวจะได้เย็นๆ โอเค เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปแปรงฟงแปรงฟันล้างน่องล้างหน้าเนาะ
เราก็จะนอนเพราะเราอยากตื่นแต่เช้ามา
เราก็ พรุ่งนี้เราต้องตื่นแต่เช้ามาเก็บภาพบรรยากาศ
<laughs> เราอยากดูพระอาทิตย์ขึ้นต่างหากล่ะ
ใช่แล้วเขาบอกว่าที่นี่จะเป็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมเขาไม่เน้นพระอาทิตย์ตกเขาเน้นพระอาทิตย์ขึ้น
น้องๆก็ เล่นเกมเศรษฐีกันอยู่นะฮะแล้วก็
น่ารักมากอ่ะ
เป็นทริปที่ฟุ้งฟิ้ง
<laughs> ฟุ้งฟิงจริง
กินกล่องแก้วมากครับ
<laughs> ไม่มีแบบสายบันเทิงปาร์ตี้
ไม่มีเล่น ไพ่อะไรไม่มีครับไม่
ไม่มี
มีฮะตอนแรกว่าจะไปเล่นด้วยครับแต่ว่าเรานั่งกันขัดสมาธิกันไม่ไหวครับหลังเราไม่ดีแล้วครับแก่กันแล้วฮะ
<laughs> เธอคนเดียว เขาไม่เกี่ยวเขาไม่เป็น
<laughs> เดี๋ยวเราไป แปรงฟันแล้วเราก็จะนอนแล้วนะฮะ
ใช่
วันนี้ก็ประมาณนี้โอเคบ๊ายบายฮะฝันดีราตรีสวัสดิ์ฮะ
บ๊ายบาย
Maybe I never knew what I really wanted, but looking back, I can see it's all clear. I'm still a kid trying to act like they all taught me, but nothing makes sense anymore. Ooh, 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 oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense anymore.
อรุณสวัสดิ์ตื่นแล้ว โหยโคตรฟินเลยอ่ะบรรยากาศดีดี แต่เสียดายนิดเดียว วันนี้ไม่มีทะเลหมอก เจ้าของบอกว่าปกติทะเลหมอกจะเต็มนี่เลย แต่แบบนี้มันก็สวยไปอีกแบบนะ มันก็ได้แบบวิวเขาใหญ่ๆ ตอนนี้ทุกคนตื่นกันหมดแล้วนะ ก็มานั่งดริบกาแฟกินไมโลโอวัลตินกันไปเนาะ บรรยากาศก็ชิลๆนี่เลย อย่างที่เห็น บรรยากาศอารมณ์เหมือนแบบมาบ้านเพื่อนต่างจังหวัดเนาะ ล้อมวงคุยกันนั่งกินกาแฟดูวิวอะไรเงี้ย เฮ้ยมันก็ชิลดีนะ เข้าท่า
Make sense anymore. Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense anymore.
อาหารเช้าเรามาแล้ว น่ากินมาก ข้าวต้มไข่ลวก แล้วดูวิวสิ <laughs> ชีวิตดี โห หมูเน้นๆอ่ะ ให้หมูเยอะจริง <laughs> อร่อยอร่อย พริกที่นี่เขาเผ็ดได้ใจมาก อากาศอย่างนี้วิวอย่างนี้ก็ข้าวต้มนี้โคตรเข้ากันเลย
Nothing makes sense. Oh, nothing makes sense anymore.
ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องเตรียมลงไปข้างล่างแล้วนะคะ หมดเวลาสำหรับกิ่วกะโหลกของเราแล้วนะ เฮ้ยที่นี่บรรยากาศโคตรชิลโคตร slow life โคตรเหมาะกับการมาชาร์จแบตพักผ่อนร่างกายเราจริงๆ feel good มากบอกเลย
bye bye กิ่วกะโหลก
bye bye ไว้เราจะกลับมาใหม่
ในที่สุดก็ได้มาสักทีนะฮะสถานที่ที่จอ่งยากสุดๆ
ใช ยากมากมาก <laughs> ภูมิใจสุด เพื่อนๆแนะนำเขาบอกว่าที่นี่จะสวยนะ ให้จองมาในช่วงประมาณพฤศจิ
ซึ่งเต็มแล้วครับ
ซึ่งเต็มแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าได้ช่อง
ไม่รู้จะบอกทำไม
<laughs> เอาบอกไว้เผื่อใครเขาจองทันไง
ปีหน้า
ถ้าเพื่อนๆจองได้แต่แนะนำนะว่าจองได้เมื่อไหร่เอาเลยนะ เพราะว่าคิวที่นี่เขาเต็มยาวทั้งปี เราก็ได้มาวันเดียวเหมือนกัน
ก็ ทั้งปีมีเดือนที่ดีคือพฤศจิกใช่ปะ
พฤศจิ
30 วันคูณ8ไปก็เท่าไหร่240 คนเท่านั้นนะที่จะได้สัมผัส
<laughs> จองให้ไวจองให้เร็วนะคะ ที่นี่บอกเลยขึ้นชื่อมากนะ
โอเค
ในที่สุดเราก็ได้มา
ใครอยากจองครับเดี๋ยวเราลง description ไว้ข้างล่างนะครับ
ใช่แล้ว
โอเคเดี๋ยวลงไปข้างล่าง
ไปลุยไปดูเส้นทางกันไป
ในเช้าวันนั้นเนี่ยเหมือนพวกเราสองคนได้เพื่อนสนิทใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีก7คนกับอีก1ตัวซึ่งมันก็เป็นของขวัญที่ดีสำหรับการมาเที่ยวที่นี่นะครับพวกเราใช้เวลากันในตอนเช้าสำหรับการกินข้าวต้มแล้วก็ดริปกาแฟที่เจ้าของที่ชื่อว่าน้องแหววนะครับเจ้าของที่นี่เขาเตรียมไว้ให้ถ่ายรูปสวยๆชื่นชมพระอาทิตย์ขึ้นพวกเราก็เตรียมที่จะลงจากแคมป์กันในเวลา 10 โมงเช้าถึงแม้พวกเราจะใช้เวลาอยู่บนนั้นไม่นานนะครับแต่มันก็สนุกและก็คุ้มค่ามากๆที่ได้มาอย่างน้อยๆนะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยพวกเราก็ได้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าพวกเราไปเจอนี่มาได้มาที่กิ่วกะลกแคมป์แล้วนะมากกว่าการได้เที่ยวนะครับนั่นก็คือการได้เพื่อนใหม่ๆโดยเฉพาะเจ้าของกิ่วกะลกนะครับน้องแหววที่พวกเราคุยกันถูกอกถูกคอกันเป็นอย่างมากนะครับแลก contact การติดต่อกันไว้แล้วก็คุยกันว่าสักวันหนึ่งนะครับพวกเราจะออกไปเที่ยวออกไปตั้งทริปออกทริปด้วยกันสักครั้งหนึ่งอยากให้เพื่อนๆได้ลองมาที่นี่สักครั้งนะครับเสน่ห์ของการมาเที่ยวที่กิ่วกะลกแคมป์เนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเขาว่ากันว่ามันจะไม่เหมือนกันมันจะแตกต่างกันไปขอบคุณทุกการรับชมมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับพวกเราไปเจอนี่มาสวัสดีครับ